คนที่จะไปเดินหรือวิ่งนะคะ จะมีแรงกระแทกส่งไปที่กระดูกสันหลังมากผิดปกติค่ะทำให้ปวดหลังได้ง่าย เราจะเสี่ยงต่อภาวะข้อเท้าพลิกได้ง่ายค่ะ ภาวะอุ้งเท้าสูงนะคะ หรือเรียกว่า High Arch Foot ค่ะ จะตรงข้ามกับภาวะอุ้งเท้าแบนค่ะ ในเท้าของคนปกตินะคะ จะมีส่วนโค้งขึ้นมาจากพื้น ประโยชน์สำหรับเป็นแรงกระแทกหรือเรียกว่า shock absorber นะคะ แต่ว่าในผู้ที่มีภาวะอุ้งเท้าสูง จะมีส่วนโค้งมากผิดปกติค่ะทำให้ตรงกลางฝ่าเท้ามีส่วนสัมผัสพื้นลดลง และเกิดแรงกระแทกมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่จะไปเดินหรือวิ่งนะคะ จะมีแรงกระแทกส่งไปที่กระดูกสันหลังมากผิดปกติค่ะทำให้ปวดหลังได้ง่ายค่ะ สาเหตุของภาวะอุ้งเท้าสูงนะคะ 1. เกิดจากพันธุกรรมค่ะ 2. เกิดจากความไม่สมดุลของกล้ามเนื้อค่ะ ส่งผลทำให้กล้ามเนื้อใต้ฝ่าเท้า มีการหดตัวแล้วก็เกิดอาการตึงมากผิดปกตินะคะ วิธีการตรวจภาวะอุ้งเท้าสูงนะคะ เราทำได้โดยการสังเกตการเดินค่ะ เวลาเดินเนี่ยการวางฝ่าเท้านะคะ จะลงน้ำหนักที่เท้าด้านนอกก่อนทำให้เท้าด้านนอกสัมผัสพื้นก่อน อย่างที่2นะคะ เราสังเกตจากรองเท้าที่เราใส่ค่ะ จะพบว่ารองเท้าสึกจากด้านนอกฝั่งนิ้วก้อยนะคะ จะสึกก่อนฝั่งด้านในหรือว่าฝั่งนิ้วโป้งค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ ให้นำเท้าของเราเนี่ยไปจุ่มในน้ำเปล่าหรือน้ำที่ใส่สีค่ะ จากนั้นนำไปเหยียบบนกระดาษ จะมีช่วงเปียกของตรงกลางเท้าหายไปค่ะ แสดงว่าเรามีภาวะอุ้งเท้าสูงค่ะ ส่วนการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องนะคะ เมื่อเราเป็นภาวะอุ้งเท้าสูงค่ะ เราจะเสี่ยงต่อภาวะข้อเท้าพลิกได้ง่ายค่ะ เพราะว่าคนที่มีอุ้งเท้าสูงเนี่ยเวลาวางเท้าเราจะวางเท้าด้านนอกก่อนนะคะ ก็คือด้านนิ้วก้อยค่ะ จะทำให้เกิดภาวะข้อเท้าพลิกมากกว่าคนปกตินะคะ ต่อไปก็คือมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอาการรองช้ำค่ะ เนื่องจากพังผืดใต้ฝ่าเท้ามีอาการตึงมากนะคะ เวลาเราเดินลงน้ำหนักจะเกิดการอักเสบได้ง่ายค่ะ จะมีอาการปวดแปลบบริเวณที่ส้นเท้านะคะ สุดท้ายค่ะ เราจะมีอาการปวดบริเวณข้อเข่า ข้อสะโพก แล้วก็บริเวณกระดูกสันหลังส่วนล่างได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะแนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับภาวะอุ้งเท้าสูงนะคะ ให้นั่งสบายๆนะคะ จากนั้นออกแรงกดที่ฝ่าเท้าลงบนลูกเทนนิส ใช้การคลึงบริเวณฝ่าเท้านะคะ ตามแนวยาวค่ะ ทำทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ท่ายืดกล้ามเนื้อและโครงสร้างใต้ฝ่าเท้าและขาด้านในค่ะ วิธีการนะคะใช้มือจับบริเวณนิ้วเท้านะคะ แล้วก็ตรงส้นเท้าค่ะ จากนั้นดึงบริเวณนิ้วเท้านะคะ ให้ยืดขึ้นมาค่ะ จะรู้สึกตึงบริเวณฝ่าเท้าตรงกลางค่ะ ทำค้างไว้ 10 วินาทีนะคะ ทั้งหมด 10 ครั้งค่ะท่ายืดอีกท่าหนึ่งนะคะ จะใช้นิ้วมือค่ะ สอดไประหว่างนิ้วเท้านะคะ จากนั้นค่ะให้ขยับข้อเท้าเป็นวงกลม เพื่อผ่อนคลายแล้วก็ยืดโครงสร้างที่ฝ่าเท้าค่ะท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงบริเวณขาด้านนอก วิธีการนะคะ ใช้ยางยืดออกกำลังกายค่ะ พันรอบเท้า จากนั้นให้บิดข้อเท้านะคะ ออกไปด้านนอกค่ะ นอกจากการออกกำลังกายที่แนะนำไปแล้วนะคะ ก็จะแนะนำให้เลือกรองเท้าที่เหมาะสมค่ะ รองเท้าที่เหมาะสมก็คือรองเท้าที่มีพื้นนุ่มนะคะ หลีกเลี่ยงรองเท้าพื้นแข็งค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ก็แนะนำให้เสริมแผ่นรองเท้าค่ะ ตามบริเวณโครงสร้างของสรีระฝ่าเท้าของเรา จะได้ support ส่วนที่เรามีภาวะอุ้งเท้าสูงค่ะ